สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผม กับ 54 มอไซค์ครับ ก็ไม่พลาดแน่นอนครับ ที่จะนำเหรียญที่เป็นกระแสที่มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ผมก็มีเหรียญ ห้า บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ที่กระแสเขาบอกว่า เขารับซื้อกันอยู่ที่ สองพัน บาทครับ เนี่ยครับ ผมก็มี มีอยู่หกเหรียญครับ หกเหรียญ ข้อมูลหนึ่งที่ผมเข้าไปรับชม ค้นหาข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่เหรียญห้าบาทนี่ เขาบอกว่าไม่จริงครับ เขาบอกว่าจะน่าจะอยู่ที่ไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ บอกว่าอยู่ที่ เขารับซื้อกันอยู่ที่ น่าจะ ห้าร้อย บาทได้ยังไงเนี่ยครับ เขาบอกว่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกครับ ก็ยัง ก็ยังเป็นอันดับสอง แล้วก็ปีสี่ศูนย์นี่คืออันดับหนึ่งนะครับ แต่ห้าสามนี่เป็นอันดับสามครับผม อันดับสามนี่น่าจะเป็นไปไม่ได้ครับบอกว่าจะราคาจะพุ่งถึง สองพัน แต่เขาก็บอกว่าหายากเหมือนกันครับ เขาบอกว่าหายากจริง เพราะว่ายอดการผลิต ผลิตมาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเหรียญครับ ก็ไม่ไม่เยอะครับ สองแสนเก้าหมื่นเหรียญไม่เยอะนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ผมก็มีอยู่หกเหรียญที่ ที่ผมเก็บ เก็บไว้ครับ เก็บสะสม เพราะเขาบอกว่า อันดับสามของ ห้าบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมก็เลยสะสม ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมใช้ ใช้ไฟฉายที่ถ่ายกล้องนะครับ กล้องโทรศัพท์ นะครับ ห้าร้อยห้าสิบสามทุก ทุกเหรียญแล้วครับ เพื่อนๆลองหาดูก็ได้ครับผม หาดูก็ได้ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจถ้าถ้าเกิด อ่าสนใจที่จะหาก็คือมองมองไป ส่องไปที่ ที่พศครับ พศห้าสาม มันมีจริงไหมหายากไหมหาง่ายเพียงใดนะครับ ครับ ก็ให้เพื่อนๆลองส่องดูครับ เพื่อนๆจะได้ อ่า ก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับการที่ ที่เราตามกระแสที่ ชอบสะสมเหรียญ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมก็ได้มาแล้วครับ ได้มา ก็ส่องทุกวันนะครับได้มาทุกวันก็ส่องทุกวัน แต่เป็นเหรียญบางครับเหรียญบาง ครับ ครับถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆ ค้นหาดูครับผม ครับสวัสดีครับ